ส่วนของด้านความพร้อมนะคะคือเรามีความพร้อมสูงนะคะเนื่องจากว่าเรามีทีมวิจัยนะคะเทคโนโลยีการควบคุมทางชีววิธีซึ่งนำทีมโดยทางท่านดรลงกรเนะะี่ยค่ะก็ได้มีการทำงานวิจัยนวัตรกรรมพัฒนากันมาในเรื่องของ v บ o c o n t r o l มานานมากแล้วนะคะหลายสิบปีแล้วก็มีผลยาเป็นที่ประจักษ์นะคะมากมายนะคะซึ่งเดี๋ยวทางท่านดรอลงกรคงจะได้ขยายความ รับฟังรับทราบนะคะเออแล้วก็นอกจากนั้นนะคะในส่วนของตัวคลังจุลินทรีย์เองที่นําเรียนไปตอนเปิดนะคะว่าเรามีคลังจุลินทรีย์ขนาดใหญ่ซึ่งมีสายพันธุ์จุลินทรีย์เนี่ยนับเป็นเกือบแสนสายพันธุ์นะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีประโยชน์สามารถนําไปพัฒนาต่อยอด ได้หลากหลายรวมถึงในเรื่องของการนามาใช้เป็นใบ,บโอมโตรด้วยรวมถึงนะคะเราก็มีทีมวิจัยอื่นๆที่สามารถที่จะสนับสนุนได้นะคะอีกหลากหลายทีมวิจัยรวมถึงในออจริงๆแล้วศูนย์แห่งชาติอื่นๆก็สามารถเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันได้ด้วยนะดังนั้นในด้านความพร้อมเนี่ยเรามีความพร้อมที่สูงมากนะคะกับออในเรื่องของตัวนโยบายวัตถุประสงค์นะคะซึ่งเราก็ให้การสนับสนุนอย่างมากในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีที่เกิดความยั่งยืนปลอดภัยซึ่งเทคโนโลยีเรื่องของการใช้ biocontrol เนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในนโยบายที่เราสนับสนุนนะคะในการที่จะ,ะช่วยให้สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะเกิดความปลอดภัยและยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะบร,ริษัทมีเอ่อเรามีความมุ่งม,มั่นนะฮะที่จะพัฒนาทางเันธานทางชีวพันธุ์เพื่อตอสตสตสตบสนอย์แบสเศรษฐกิจแบบยั่งยืนต่อไปนะครับแม้แม้กระทั่งเราจะเป็นผู้ผลิตทางเคมีก,ก็ตามนะครับ เรามีความ,มุ่งมันที่จะลดสารเคมีลงใน,นอนาคตนะครับเพื่อไปสู่แนวเจษฐกิจที่ยั่งยืนต่อไปนะครับรัอนนี้เป็นตัวที่ติดที่มแมลงแล้วก็ไปตายที่ลาเชื้อไปตายที่อ่างขยายผลตนนรงนั้นช่อันนี้จะเป็นจุลชีพซึ่งไม่ใช่สารเคมีนะครับว่าสารเคมีเดิมถึงแม้จะมีพิษไม่มากแต่ระยะยาวก็จะอาจจะตกทางได้ประมาณนั้นรามาแรงคำว่ารามาแรงหมายถึงว่าเขาเก่อโรคในแมลงโดยเฉพาะ เราไม่ก่อโรคในมนุษย์และสัตว์เลยปุ๋ยหมายความว่าแต่เขามีความสามารถในการก่อโรคและทําลายตัวแมลงที่เป็นเป้าหมายนะครับดังนั้นในโครงการนี้จุดสองคือให้ได้ตัวที่เป็นจุลซีรามแรงที่สามารถจะก่อโรคในตัวนะครับได้เทียบเคียงฝันเป็นสารเคมีอย่างไรก็ตามมีความปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่สามารถจะโตในร่างกายของคุณได้นะครับก็จะเป็นทางเลือกที่ผู้วุ้โวายพนียจะมีความมั่นใจ เราคิดว่าปลอดภัยมากขึ้นเราเริ่มต้นน่าจะเป็นตัวปลูกบ้านก่อนครับก็ในในขั้นถัดไปมีความร่วมมือก็อาจจะมีการขยับไปยังปลวกชนิดอื่นด้วยคือปลวกนะครับก็จะมีปลวกกใต้ดินครับที่เรากำลังทำปลวกใต้ดินนะครับจริงๆไม่มีปลวกไม้แห้งอยู่แต่เราก็ในบ้านเราค่อนข้างจะน้อยอยู่แต่ละปลวกปลวกปลวกใต้ดินปัญหาที่ที่เจอกันเยอะๆคือว่าบ้านเรานะครับเราจะเอาที่ไปปลูกบ้านในที่ที่เขาเคยอยู่ เพราะฉะนั้นปัญหาของ,งของการที่ปลวกมาลูกลานก็มาจากการที่เราไปลูกรลานเขาก่อนพ้านวิธีการในการจัดการเนี่ยในบ้านนะครับถ้าเราไปใช้เคมีเยอะๆครับมันก็มีการสะสมอยู่ใช้ใต้ดินอยู่ั้านสิ่งที่เรามุ่งหวังก็คือเราพยายามจะลดเ,เรื่องของสารเคมีให้มันลดลงแล้วก็จะใช้เป็นพวกรลามาแมลงเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับทำให้การใช้สารเคมีหรือการสะสมเคมีในสิ่งแวดล้อมแั้นกันครับมันจะลดลงไปครับนี่คือความมุ่งหวังของบริษัทนะครับ